ขอต้อนรับเข้าสู่บทที่สองนะคะ บทที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของว่า เอ ไอ ใหม่ของ Lazada นะคะ รู้ไส้ เอ ไอ ของ Lazada รูปแบบใหม่เนี่ยนะสบายไปอีก แปดสิบ อย่าง นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่รู้ก็จะไม่สบายสักอย่างนะคะอ่ะไอเรื่อง เอ ไอ คืออย่างไรนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในส่วนของนะคะ Lazada นี่มีการปรับปรุงเมนูอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีการใช้ในเรื่องของ เอ ไอ Artificial Intelligence หรือเรื่องของ Data เนี่ยเข้ามานะคะประยุกต์ใช้กับเมนูต่างๆ บน Lazada มากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้เข้าไปลองเล่นในเมนูปัจจุบันจะเห็นว่าในแต่ละส่วนมีการลิงก์กันอย่างเป็น Big Data เลยทีเดียวนะคะเข้าสู่เมนูนี้ลิงก์เข้าไปแก้ไขเมนูนั้น เอาวิเคราะห์ข้อมูลจากตรงนี้มาปรับแก้ตรงนั้น อะไรคือเขาเรียกว่ารวบรวมกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ามีความ symmetric กันเลยทีเดียวนะนี่อยู่ก้อนเดียวคือใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชัน แต่ว่าใช้จาก Data ก้อนเดียวกันที่ Lazada เก็บรวบรวมนะคะจากนะคะผู้ขายจำนวนมากและผู้ซื้อจำนวนมากในประเทศไทยรวมทั้งในภูมิภาคนี้นั่นเอง กำลังจะบอกว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามามีผลในธุรกิจในการขายบน Lazada มาก ๆ เลยนะคะรวมถึงมีผลกับการที่การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ Lazada เก็บรวบรวมข้อมูล Big Data เกี่ยวกับนะการใช้งานนะของ seller หรือนักขายทั่วประเทศไทยนะคะนักขายใน Southeast Asia ทั้งหลายที่ใช้แพลตฟอร์ม Lazada นะคะรวมทั้งผู้ซื้อสินค้าที่เป็นชาวไทยค่ะ และผู้ซื้อสินค้าที่เป็นชาวต่างประเทศด้วยนะคะ ดังนั้นก็มันจะบอกว่านะ เอ ไอ ของ Lazada เข้ามาเกี่ยวข้องในการทำธุรกิจมากๆนะคะและเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรามากๆ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะ ปัจจุบันค่ะ Lazada เนี่ยมีจำนวนร้านค้านะคะมากกว่า สองแสน ร้านค้า อันนี้เฉพาะในประเทศไทยนะคะ เพิ่มขึ้น สอง เท่าตัวกว่าจากปีก่อน ไอ้บอก สองแสน กว่าร้านค้าเนี่ยนะคะ แต่รายการสินค้าก็เป็นหลักล้าน นะคะหลักล้านรายการบนแพลตฟอร์มนะคะ Lazada ตอนนี้ค่ะมีผู้ขายนะคะที่มีจำนวนมากขึ้นนะคะในปีที่ผ่านมาก็คือในกลุ่มของ LazMall ค่ะ LazMall ก็คือ Lazada Mall นั่นเองคือเป็นผู้ขายที่มีแบรนด์สินค้า ผู้ขายที่เคยขายในโลกออฟไลน์ขายในห้างต่างๆ มี outlet ของตัวเองนะคะก็เข้ามาเปิด LazMall ร้านค้าทางการบน Lazada นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ร้านค้าบน Lazada ก็จะมีทั้งใน section ที่เป็น Marketplace คือผู้ขายทั่วไป section ที่เป็น LazMall นะคะ section ที่เป็นนะคะ Boutique เป็น Lifestyle ด้วยนะคะตอนนี้คือค่อนข้างมีความหลากหลาย แล้วก็มีการแบ่ง segmentation ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก ตอนนี้ค่ะภาพรวมของผู้ใช้งานของ Lazada เนี่ยเติบโตขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในปีที่ผ่านมา การบอกว่าเติบโตขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือทบอีกหนึ่งเท่าอ่ะ ทบอีกหนึ่งเท่าอ่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะยอดผู้ใช้งานนะคะของ Lazada เนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะห้าสิบล้านคนในช่วงพีคสุดคือห้าสิบล้านคนต่อเดือนในช่วงพีคช่วงพีคคือ เก้าเก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ในวันแคมเปญใหญ่คือพีคสุดคือห้าสิบล้านคนแต่ณตอนนี้ค่ะในปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะยอดผู้ใช้งาน Active นะคะในช่วงเวลาตามปกติยังไม่ต้องรอถึง เก้าเก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นะคะตอนนี้พุ่งไปที่ เจ็ดสิบ ล้านคนแล้วค่ะ เลยบอกว่าเนี่ยยอดผู้ใช้งาน Active ในเดือนปกติ พุ่งไปถึง เจ็ดสิบ ล้านคนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าจากอัตราดังกล่าวเนี่ยเรารู้ว่า นะคะในประเทศไทยเนี่ยบอกเลยว่าส่วนใหญ่ก็นะคะเข้าไปใช้งาน Lazada กันเป็นหมดแล้วนะคะ ยอดการจัดส่งค่ะก็เติบโตขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้เนี่ยมาจากพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้การใช้งานการซื้อของผ่านทางแพลตฟอร์ม Lazada กลายเป็นเรื่องปกติมาตรฐานสังคมไปแล้วเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องใหม่รวมทั้งจากนะคะเหตุปัจจัยเรื่องของโควิดนะคะในปีที่ผ่านมาค่ะที่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะทำให้ยอดจัดส่งสินค้าผ่านทางแพลตฟอร์ม Lazada ทบขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวค่ะก็คือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาเลย นะคะตอนนี้เนี่ยแบ่งหมวดหมู่สินค้าใน Lazada เนี่ยมีมากถึง สองร้อยสี่สิบ ล้าน ประเภทสินค้าโอ้โห นะคะกลายเป็นว่าสินค้าอยู่บนแพลตฟอร์มนี่บอกแล้วเป็นหลักล้านรายการ นะผู้ขายเป็นหลักหลายแสนราย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการเก็บข้อมูลเนี่ย Lazada เนี่ยมีมี Big Data ปริมาณมากเลยนะคะอยู่ในมือ ดังนั้นเนี่ยเรามาวิเคราะห์วิจัยกันดีกว่าว่า เอ ไอ ของ Lazada เนี่ยนะคะเขาโปรดปรานเรื่องอะไรเขาชอบเรื่องอะไรในหมู่ผู้ขาย สองแสน กว่ารายสินค้าหลากหลายล้านชิ้นหลายล้านประเภทเนี่ยนะคะเขาชอบเรื่องอะไร ราคาค่ะก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ เอ ไอ ของ Lazada เขาชอบค่ะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสงครามราคาตอนนี้เนี่ยใน Shopee บอกเลยก็ดุเดือดนะ นะมีช่วงหนึ่งเรากลัวกลัว Lazada บอกของจีนมาเยอะช่วงนี้รู้สึกเพลาๆแล้วนะ Shopee นี่ก็นะคะดุเดือดเลือดพล่านเหมือนกันในแง่ของสงครามราคาเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงนี้ทำวิจัยกันมาค่ะเขาบอกว่าใน Shopee เนี่ยช่วงนี้นะสงครามราคารุนแรงกว่า Lazada นะคะ ใน Lazada เนี่ยสินค้าประเภทเดียวกันนะคะร้านใดที่มีราคาที่ดีที่สุดในตลาดหรือแข่งขันได้เนี่ย เอ ไอ Lazada เนี่ยชอบและชอบดันให้ด้วยค่ะ นะคะบางทีคุณไม่ต้องยิงแอดหรอกแต่ว่าราคาคุณดีแข่งขันได้ Lazada เพิ่มยอดเข้าชมเพิ่มการมองเห็นให้คุณอัตโนมัติเพราะตัว เอ ไอ Lazada ชอบเรื่องของราคาค่ะตัวไหนราคาดีดึงดูดนะคะก็ยิ่งเปิดทางให้คนมองเห็นได้มากขึ้นนะคะเรามาดูกันว่าเอ้ยมันมีสิ่งยืนยันอะไรที่บอกว่า เอ ไอ ของ Lazada เนี่ยชอบในเรื่องของราคา นะมีสองจุดที่จะพาพวกเราไปดูกันก็คือจุดเรื่องแรกนะคะเข้าไปดูในส่วนของเมนูการวิเคราะห์ธุรกิจนะคะจะมีบอกเลยว่าราคารายการไหนของคุณที่แข่งขันไม่ได้ค่ะ ซึ่งเอาเทียบกับนะคู่แข่งของคุณในแพลตฟอร์ม Shopee แล้วก็เทียบกับนะคะคู่แข่งของคุณในแพลตฟอร์มของ Lazada เองด้วยโอ้โหฉลาดขนาดนี้ค่ะ เอ ไอ ค่ะ เทียบให้คุณดูเลยค่ะว่าตอนนี้ราคาคุณยังแข่งขันไม่ได้และราคาของคู่แข่งหรือสินค้าที่เหมือนกันของกับคุณเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่กี่บาท นะคะเพื่อให้คุณเนี่ยพิจารณาในการปรับราคาให้แข่งขันได้นั่นเอง นอกจากนั้นค่ะในเมนูของสินค้าอันนี้ก็มาใหม่นะคะในเมนูสินค้าการเพิ่มคุณภาพเนื้อหาสินค้ามีในแง่ของการปรับราคาเพื่อเพิ่มยอดขายด้วยนะคะมาดูกันดีกว่าว่าเมนูเมนูที่กล่าวถึงคืออะไรนะคะ ทางซ้ายมือค่ะอันนี้เป็นหน้าตาเมนูที่เราคุ้นชินกันดีนะคะโปรใหม่เคยสอนไปแล้วในเรื่องของเมนูการวิเคราะห์ธุรกิจนะคะในเรื่องของเอ่อเมนูที่บอกว่าสินค้าแล้วก็ราคาสินค้าที่แข่งขันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะวงให้ดู นะคะเวลาเข้ามาที่เมนูการวิเคราะห์ธุรกิจนะคะเวลาที่บอกว่าดูตัวไหนที่ราคาแข่งขันไม่ได้ Lazada ช่วย alert ให้เราอยู่ที่เมนูคำว่าสินค้าค่ะแล้วก็ปัญหา นะคะปัญหาแรกคือราคาสินค้าแข่งขันไม่ได้ นะเขาก็เตือนให้คุณดูว่าเออถ้าวงไว้ข้างหลังว่ามีสองตัวคือตอนนี้มีสองตัวนะเออตัวเองช่วยไปดูราคาหน่อยซิแข่งขันไม่ได้อะนะหลักๆตรงนี้คือเขาจะเปรียบเทียบกับนะคะ เอ ไอ จะดักจับสินค้าชื่อเดียวกับสินค้าคุณชื่อรุ่นเดียวกันที่ขายอยู่บนแพลตฟอร์มของ Shopee และแพลตฟอร์มของ Lazada ค่ะว่าขายอยู่ที่กี่บาท นะคะ อ่ะต่อไปค่ะอันนี้อยู่ในเมนูที่บอกว่าเป็นเมนูอันใหม่นะคะทางขวามือนี่ก็คือเมนูที่ชื่อว่าสินค้าเมนูใหญ่เมนูย่อยก็คือในเรื่องของการพัฒนานะคะในเรื่องของคุณภาพของสินค้าคุณนะคะเข้ามาดูในหัวข้อที่สามค่ะ การปรับราคาเพื่อเพิ่มยอดขาย ตอนนี้ เอ ไอ ของ Lazada นะคะ ดักจับมาเลยค่ะ บอกว่าสินค้ารายการใดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ยอดขายคุณไม่ค่อยดี แข่งขันไม่ค่อยได้นะคะ เขาเปรียบเทียบให้เลยค่ะ ราคาปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ยังยังมองว่าสูงกว่าตลาดนะ ราคากลางของตลาดเป็นเท่าไหร่ และราคาที่คุณควรจะปรับลงมาเพื่อให้แข่งขันได้คือเท่าไหร่ โอ้โห นะคะ คือบอกชัดเจนเลยว่าคุณลองปรับราคาลงมา คุณจะสามารถเพิ่มยอดการเข้าชมได้นะจากกี่คนเป็นกี่คน เพิ่มยอดการเข้าชมได้กี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า Lazada ก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของราคา เป็นสิ่งที่ Lazada มองหาราคาที่แข่งขันได้ เพื่อมาตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เอ ไอ เนี่ยจะตรวจจับและเปรียบเทียบนะคะก่อนแล้วก็หลังนะและเทียบกับคู่แข่งในตลาดให้คุณเสมอเลย เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติของทุกแพลตฟอร์มที่ เอ ไอ ของแต่ละแพลตฟอร์มจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตำรวจไซเบอร์นะที่คอยดูพฤติกรรมของผู้ขายค่ะ ผู้ขายหลายรายมักจะมีคำถามว่าแต่ก่อนทำได้ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วหรอนะคะหรือว่าร้านอื่นทำได้ทำไมร้านเราทำไม่ได้นั่นเพราะว่าอัลกอริทึมของ Lazada จะค่อยๆตรวจเจอสิ่งแปลกปลอมมากขึ้นเรื่อยๆ สมัยก่อนเคยทำได้เพราะยังไม่เคยมีกฎตรงนี้ เอ ไอ ยังไม่ฉลาด แต่ เอ ไอ เนี่ยพัฒนาความฉลาดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันค่ะ เอ ไอ ก็เหมือนสมองมนุษย์นะแต่ฉลาดกว่ามนุษย์เอางี้เออเออมนุษย์บางทีแล้วก็บางทีบางวันแล้วก็โง่ลงก็มีใช่ไหมแต่ เอ ไอ เนี่ยจะฉลาดขึ้นทุกวันนะเพราะเขาเรียนรู้จากสิ่งที่เขาเจอเคสที่เขาเจอดักจับนะคะเขาเรียกว่าความประพฤติที่แบบดักจับแบบละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นบางสิ่งที่เคยหลุดลอดไปแล้วในอดีต ตอนนี้ไม่หลุดลอดแล้วจับได้แล้วนะคะ ผู้ขายสายเทาบางรายจึงมักจะใช้โอกาสในการทดลองเจาะตลาดหรือหาช่องว่างตลาดจากเรื่องนี้นะคะหาช่องว่างตลาดจากในเรื่องของว่าสมัยก่อน เอ ไอ ยังไม่ฉลาดเท่าไหร่ค่ะ คุณไปโคลนนิ่งสินค้าคุณไปใช้โปรแกรมดูดสินค้ามาสมัยก่อนจับไม่ได้สมัยนี้จับได้หมดแล้วค่ะ นะไปดูดสินค้าจากร้านค้าอื่นมาไปดูดสินค้าจาก Shopee มาลง Lazada ปรื๊ด นะไปแอบดูดสินค้าร้านค้าอื่นปรื๊ดมาลงร้านค้าคุณนะระวังให้ดีนะคะจับได้แล้วนะคะ อะไรบางอย่างที่เคยทำได้นะคะแล้วก็วันนี้ทำไม่ได้หรือบางคนเห็นว่าเอ้ยทำไมร้านฉันถูกจับแต่ไอ้ร้านคนอื่นยังไม่ถูกจับไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งค่ะ เอ ไอ เริ่มฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆอะไรที่ยังจับไม่ได้ก็ใกล้จะจับได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณอย่าลืมนะคะบางครั้งถ้า เอ ไอ ดันจับไม่ได้แต่มีคน report ว่าร้านค้าคุณเนี่ยเป็นร้านก๊อปปี้นะคะร้านค้าคุณทำผิดกฎนะคะคู่แข่งของคุณนะคะจะเป็นคนแจ้ง Lazada ให้คุณเองค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไว้เลยไอ้ทำผิดผิดถูกถูกเนี่ยระวังไม่ใช่แค่ เอ ไอ ค่ะ คู่แข่งอะค่ะนะจะ report คุณเองนะคะอ้าว อย่าลืมนะคะว่า Lazada ต้องการให้ผู้ขายทุกรายแข่งขันกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้านะคะและ รวมถึง Lazada เขาจะได้เติบโตด้วยเหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยนะคะ ใน Lazada เนี่ยยากมากที่จะทำการค้าแบบผูกขาดนะและการหวังว่าจะเป็นการค้าแบบเป็น passive income เออใครบอกว่าการขายของออนไลน์นี่ง่ายๆ สบายๆ โพสต์ขายของเดี๋ยวก็มีคนซื้อนะคะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นค่ะ อันนั้นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะนะเวลาขายของนี่ก็คือว่าคุณต้องพัฒนาปรับปรุงสินค้า ปรับปรุงราคาของคุณด้วยนะคะ passive ก็ passive จริงแต่ passive มันมาจากหลังจาก active อะนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีส่วนที่มัน active มันถึงจะได้สิ่งที่เป็น passive ค่ะ มันไม่มี passive ตั้งแต่ต้นทางมันไม่มีในในโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขายของคุณก็ต้องปรับปรุงร้านค้า ปรับปรุงสินค้า ปรับปรุงโปรโมชั่น survey คู่แข่งนะทำอ่านวิเคราะห์ข้อมูลนะต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณเนี่ยจะมีออเดอร์อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญค่ะ passive ไม่มีวันเกิดขึ้นนะคะ เอ ไอ รักผู้ขายที่ชอบข้อมูลนะพอข้อมูลทะลักมากคือข้อมูลเยอะอะนะ Lazada เนี่ยให้ข้อมูลแก่ผู้ขายมากๆมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะนะข้อมูลที่อยู่ในศูนย์นะคะในเรื่องของการวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ย detail เยอะมาก ผู้ขายใดที่เป็นรายสมัครเล่นจะไม่เก่งด้านการอ่านข้อมูลอ่านไม่ออกใช้ไม่เป็น คือได้ข้อมูลฟรีๆไปก็ไม่เกิดประโยชน์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะพ่ายแพ้แก่ นะผู้ขายที่มีการปรับตัว ผู้ขายที่มีการพัฒนา ผู้ขายที่อ่านวิเคราะห์ข้อมูลเป็นใช้ข้อมูลอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะบอกเลยว่านะผู้ขายที่ทำตาม เอ ไอ ที่ Lazada บอกให้ทำมักจะได้รับการผลักดัน การแสดงผลมากขึ้น การเพิ่ม traffic มากขึ้น เป็นแบบออร์แกนิกที่มีประสิทธิภาพค่ะ ตอนนี้ Lazada มีเมนูหลาย ๆ เมนูในการที่ช่วยผู้ขายให้พัฒนาสินค้า พัฒนาคอนเทนต์ พัฒนาราคานะในร้านค้าของคุณเป็น step เนี่ยนะและถ้าเกิดใครทำได้ตามนั้น Lazada ก็ให้รางวัล โดยการให้คุณใช้งานฟีเจอร์ใหม่ ๆ ก่อนใคร โดยการที่ให้คุณนะคะแสดงผลมากกว่าคนอื่น เพิ่มยอดเข้าชมสินค้าของคุณมากกว่าคนอื่นเป็นต้น นะคะดังนั้นเนี่ยการแข่งใน Lazada ตอนนี้เนี่ยค่ะเราจะชนะกันด้วย สอง ปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรกค่ะ competitive advantage ค่ะ คุณมีจุดเด่นอะไรก่อนตั้งแต่คุณมาเปิดร้านค้าขายบน Lazada แล้ว competitive advantage ของคุณอาจจะเป็นในแง่ของคุณมีราคาที่ถูกนะคะ คือในเรื่องของ cost ต้นทุนนะบางคนมีต้นทุนที่ถูกคุณได้เปรียบแล้ว หรือ competitive advantage บางคนบอกว่าฉันมีความต่าง differentiate นะคะฉันสามารถที่จะสื่อสารนะคะในแง่มุมที่แตกต่าง ฉันสามารถจะทำคอนเทนต์ในแง่มุมที่แตกต่าง ฉันมี branding ที่แตกต่าง ฉันมี market ที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นค่ะอยู่ที่ทางเลือกของคุณค่ะ คุณจะสู้ด้วยราคา หรือคุณจะสู้ด้วยความต่างนะเพราะฉะนั้นนี่คือ competitive advantage ที่คุณมีนะคะนี่คือในแง่มุมหนึ่งค่ะ สู้ด้วย competitive advantage อีกหนึ่งแง่มุมหนึ่งก็คือสู้กันด้วย Data ค่ะ ใครที่อ่านวิเคราะห์ Data นะคะการทำการขายบนโลกออนไลน์มันคือข้อมูลอะนะคะมันคือการเก็บข้อมูลการวิเคราะห์การปรับปรุงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขยักที่สองในการในการแข่งขันคือในเรื่องของ Data Analytics นะคะอ่านวิเคราะห์ข้อมูลในระบบหลังบ้าน อ่านวิเคราะห์ข้อมูล pattern ของพฤติกรรมลูกค้า โปรโมชั่นแบบไหนโดนใจเขา สินค้ารายการไหนโดนใจเขา ราคาที่เท่าไหร่โดนใจเขานะคะการที่เรามีการบริการลูกค้าแบบไหนนะคะและวิเคราะห์ออกมานะเป็นสถิติการปิดยอดขายแบบไหนที่โดนใจลูกค้าคุณ ทุกอย่างดูได้หมดเลยนะคะนี่คือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะบอกเลยว่า เอ ไอ บน Lazada พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และกำลังจะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ มาจากการพัฒนา เอ ไอ จากการที่ Lazada เก็บรวบรวมข้อมูล นักช็อปนะคะ อยู่ในถังข้อมูลขนาดใหญ่ค่ะ เขาเก็บทั้งชื่อนามสกุลของคุณ อายุของคุณ ที่อยู่ของคุณนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของคุณ อีเมล address ของคุณ พฤติกรรมการซื้อของคุณ ความสนใจของคุณ traffic ของคุณ ทุกวันนี้คุณกระโดดเข้าร้านค้าไหนไปร้านค้าไหนชอบดูสินค้าหมวดหมู่ไหน พฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของคุณ คุณชอบหยิบลงใส่ตะกร้าไหมนะคะหรือว่าคุณเป็นคนที่แบบนะชอบกดถูกใจเอาไว้ หรือคุณเป็นคนที่ชอบซื้อเลย เกิด conversion rate ทันที เก็บหมดค่ะ ออกมาพัฒนาเป็น service ใหม่ๆ ออกมาเป็นพัฒนาเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ๆ ยกตัวอย่างค่ะ นี่คือฟีเจอร์ใหม่ที่เกิดจากการเก็บรวบรวมนะคะในข้อมูลของลูกค้าผ่านทางระบบนะคะ Data ขนาดใหญ่ของ Lazada ค่ะ ตัวนี้คือคือการที่เขาบอกว่าเก็บข้อมูลของลูกค้าทั้งหมด และมาจัดกลุ่มประเภทลูกค้าเอาไว้ในถังข้อมูลขนาดใหญ่ Lazada จึงเอามาพัฒนานะคะนะแต่ก่อนเราเคยได้ยินคำว่า personalization ก็คือว่าการที่นะการแสดงผลของแอปพลิเคชันนะของแต่ละคนที่วันนี้คุณเปิดขึ้นมาบนแอปพลิเคชันของ Lazada เนี่ยการแสดงผลในหน้าแรกของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ คุณลองเอาไปเทียบกับเพื่อนคุณดูนะคะเพราะว่า Lazada มีการเก็บคุกกี้ว่าคุณชอบดูสินค้าหมวดหมู่ไหน เขาจะชอบแสดงผลให้คุณดูในหมวดหมู่นั้นน่ะในหน้าแรก เพื่อที่ว่ากระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของคุณมากที่สุดเขาเรียก personalization ของใครของมัน ไม่ใช่แค่หน้าแรกในหน้าโฮมเพจค่ะ แต่เป็นในหน้าของฟีดด้วยฟีดแบบไหนที่คุณจะชอบ นะคะข้อความแบบไหนที่คุณอยากจะอ่าน สินค้าประเภทไหน เห็นไหมคะ เขามีการทดลองตลอดเวลา เอ ไอ Learning ตลอดเวลาเลย และ personalization ในรูปแบบนั้น จนถึงปัจจุบันมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ เช่นฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Lazada Sponsor Display ค่ะ สมัยก่อนก็เป็นแบบ personalization แบบเบาๆ ตอนนี้แรงขึ้นมาแล้วนะคะ เนื่องจาก Lazada มีข้อมูลหมดเลยอะค่ะว่า นะพฤติกรรมการใช้งานของนะคะคนที่ใช้งานแอปพลิเคชัน Lazada แบ่งยิบย่อยเลย Lazada ก็บอกอ่ะอย่างนี้ละกันค่ะ แบรนด์ไหนที่อยากจะทำการตลาดกับ Lazada นะคะบอกว่าคุณอยากจะเอาแบรนด์ของคุณเนี่ยมาปรากฏอยู่ในหน้าแรกของแอป Lazada ตอนนี้คุณมาซื้อพื้นที่กันได้แล้วนะคะผ่านทางฟีเจอร์ที่เรียกว่า Sponsor Display ซึ่งอันนี้ก็บอกเลยว่าคุณสามารถที่จะปรากฏเป็นแบนเนอร์ในหน้าแรกของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณ ไม่ใช่ทุกคน คุณเลือกว่าคุณจะเอา segment ไหน targeting ไหน พฤติกรรมแบบไหน นะ และคุณก็เหมือนกับส่งปุ๊บนะสินค้าคุณนะไปอยู่ที่มือถือของเขาเลยอะนะคะก็คือการที่คัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย และส่งแบนเนอร์สินค้า ส่งภาพสินค้าเนี่ยนะคะไปปรากฏในมือถือของกลุ่มเป้าหมายนะคะ และคุณก็ประมูลซื้อ เออ เป็นการประมูลซื้อสล็อตเลยนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของ Sponsor Display แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังเพิ่งทดลองใช้กันก็คือสำหรับบางร้านค้าที่เป็นร้านค้าใหญ่เท่านั้นนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ย Lazada ยังไม่ได้เปิดให้กับผู้ขายทุกรายในการใช้ตัว Sponsor Display นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เล่าให้ฟังว่า เอ ไอ ของ Lazada โอ้โห มันสำคัญจริงๆอะค่ะ แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับทุกๆเมนูของ Lazada เลยนะคะ ที่ในหลักสูตรนี้ของเรานะคะ ก็จะบอกเลยว่านะเน้นย้ำในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่ๆนะคะที่มาจาก เอ ไอ ของ Lazada ในปีปัจจุบันคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ